เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สมมุติอ่าสมมุติเป็นเรื่องสมมุติ เบิ่งเด็กน้อยสิรับมุกแม่หน่อยได้บ่อ่าดู
เอาแต่ข้าว
ถ้าเบิ่งสิรับมุกแม่หน่อยอันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้เตรียมเด็กน้อยเด้อค่ะไม่ได้เตรียมเด็กน้อย <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่หน่อยมาฮอดที่ทำงานแต่เช้าแม่หน่อยก็เลยมาจัดสรรหนังสือ พอดีมาพ้อลูกๆ เพื่อนๆเรียนว่าลูกๆแม่หน่อย ขยันมากตั้งใจเรียนมีความมุ่งมั่นในการศึกษาหาความรู้ เด็กน้อยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ชมรมรักห้องสมุด จะรักห้องสมุดมากรักห้องสมุดรักการเรียนรู้ เพื่อนๆเบิ่งโลดอ่าหน้าดำคำเครียดในการได้ยินว่าสิสอบไหมค่ะเพื่อนก็เลยมาแนะแนวแนะแนวเกี่ยวกับการสอบใบประกอบวิชาชีพครูใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ากี่มาตรฐานนะเก้าแปดวิชาชีพครูเป็นกี่มาตรฐานนะเบิ่งแหน่เพื่อนๆซ้ำนี่ก็บ่ได้แม่น้อยถาม <laughs> เขาเรียกว่าสอบใบเซอร์เป็นครูก็ต้องสอบใบประกอบวิชาชีพครูอ่าแต่แต่ลูกๆมีความมุ่งมั่นศึกษาหาความรู้ มาใช้ห้องสมุดให้เกิดประโยชน์ มาใส่ห้องสมุดค่ะในการศึกษาหาความรู้ในการนั้นก็แม่หน่อยก็ได้แนะนำแนะนำเกี่ยวกับว่าแหล่งแนะนำชี้แหล่งว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะเวลาอ่านหนังสือต้องทำความเข้าใจอ่าไม่ให้อ่านท่องแต่ให้อ่านเข้าใจลูกๆน่ารักค่ะอ่าลูกๆน่ารักมาใช้ห้องสมุดบริการแต่เช้าเลยอ่าเด็กเด็กกลุ่มนี้มาแต่เช้ามาทุกวัน ก็เลยเป็นชมรมรักห้องสมุด <laughs>
อ่าทดสอบเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอเคได้ไหม
ได้ได้
มีกี่มาตรฐาน ใบประกอบวิชาชีพครูพวกเธอสอบอันนี้ว่าแม่นบ่จ้า
ไม่รู้เลยเรื่องอะไรบอกแม่
มันมีแปดหรือมีเก้านี่แหละ มาตรฐานวิชาชีพครูพวกเธอเคยสิสอบเนี่ยเท่าใดบ่รู้มันสิส่วนมากสมัครมันจะได้สมัครผู้ละหนึ่งหรือว่าสมัครทุกอันนี่แหละแต่ผ่านกี่อันมันก็ว่าไป
โอเค
อันนี้เป็นความรู้ใหม่ด้วยความรู้ใหม่ได้จ่ายตังค์ไหม
ได้ครับ
เท่าไหร่
หาร้อยกว่าเลยครับห้าร้อยสี่สิบห้า
แต่แต่แม่แต่แต่ใบประกอบวิชาชีพครูแม่เหมือนแม่แรกๆนี่ใบห้าร้อยต่อหนึ่งสองร้อยใบประกอบวิชาชีพครูถ้าเราต่ออ่ามันจะมีห้าปี
สามสิบห้า
เออต่อสองค่าต่อหนึ่งสองร้อย
ไม่สามสิบแล้ว
เราเราเราจะต่อทางไปรษณีย์ก็ได้ หรือว่าจะลงไปต่อที่ครุสภาอะไรก็ได้
ทำไมมันหมุนอ่ะ
ของแม่ เน็ตบ่เสถียรค่ะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ
ไม่ได้เข้าไป